สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบกับบ่าวโทนครับมื้อนี้นะครับ มาพอกันบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อยู่ที่ ลานหอม ตลาดท่าเรือนะครับศรีสะเกษมื้อนี้มาหาหอมแดงนะครับ เพราะว่า อยู่ลานหอมแดงหมดแล้วนะครับ กระเทียมไทยนะครับก็มีนะครับนี่คือกระเทียมแก้วนะครับ กระเทียมแก้วสายพันธุ์ศรีสะเกษนะครับ บักซีดาก็มีขายกันกล้วยก็มี <laughs> นี่ส่วนนี้จะเป็นกระเทียมม่วงนะครับ กระเทียมม่วงกระเทียมเหนือนะครับ ก็เป็นกระเทียมไทยครับ หอมคือเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเทียมที่มีความหอมนะครับกีบเล็กกีบน้อยนะครับ แต่ว่ามีความหอม กะ นี่ก็สิเป็นพริกนะครับพริกตัวนี้จะเป็นพริกจินดา จินดาแดง จินดาอินเดียนะครับ ส่วนผู้ใดสนใจนะครับสำหรับกระเทียมไทยเฮานะครับ กระเทียม ม่วงเนี่ย ตัวนี้เนี่ย จะอยู่ที่กิโลละ เก้าสิบ นะครับ ผู้ใดสนใจทักหาบ่าวโทนได้เลยครับ กิโลละ เก้าสิบ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ กระเทียมแก้วนะครับ จะอยู่ที่ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ขนาดก็อยู่ที่เหรียญสิบนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบก็มีนะครับ อยู่ที่เหรียญสิบและใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นน้อยลงมาหน่อยนะครับ จะอยู่ที่เหรียญห้านะครับ ตัวนี้ร้อยยี่สิบนะครับ ใครสนใจทักหาบ่าวโทนได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหอมแดงนะครับ พี่น้อง หอมที่มัดเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ท่าเรือ ราคารับราคาส่งตอนนี้คือ หกสิบแล้วนะครับ ราคารับราคาส่งอยู่ที่หกแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสวยเลยนะครับ พี่น้องเนี่ย มัดเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นหอมเหนือนะครับ หอมแดงตอนนี้จะเป็นหอมเหนือนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือหอมเหนือนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์หอมอินโดนะครับ แล้วสิมี หอมดานนะครับ ก็คือด่านขุนทดโคราช ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นหัวน้อยๆนะครับ ถ้าเป็นด่านขุนทดจะเป็นหัวน้อยๆนะครับ นี่ตอนนี้ รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นซัมเหรียญห้านะครับ เหรียญห้าเหรียญบาท เหรียญสลึงนะครับ ตัวนี้รับอยู่ที่ห้าหกนะครับ รับอยู่ที่ห้าหกนะครับ ราคารับส่งนี่คือว่าต้องเป็นกระสอบแบบนี้นะครับ อย่างน้อยๆก็คือสามสิบโลนะครับ ราคานี่คือห้าหกนี่คือต้องสามสิบกิโลนะครับ ราคาปลีกก็จะ ประมาณหกสิบห้าเจ็ดสิบนะครับ นี่คือราคามารับนะครับ ไปขายหน้าร้านนี่สิขาย หน่อย กะบ่ได้อีหยังนะครับสิขายหลาย กะบ่มีคนซื้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นคิดว่ามันแพงนะครับ เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งราคาต้นทุนนำเฮานะครับ ว่ามันส่ำใดส่ำใดเฮาต้องไปขายส่ำใดนะครับ ระยะทางที่เฮามารับนะครับ จากบ้านมานี่นะไปกลับร้อยโลนะครับ ในการที่จะมารับหอมไปขายแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ย น้ำมันนะครับ ค่าน้ำมัน ค่าแรง อ่าแล้วก็ค่าเช่า ค่า หลายๆอย่างนะครับ ที่เราต้องเสียไปมันก็ไปอยู่ในรวมอยู่ในต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่ต้องการนี่ นี่ต้องซื้อแบบนี้ครับอันนี้เพิ่นทะเบียนร้อยเอ็ดนะครับนี่มาซื้อไปไกลนะครับซื้อไป ส่วนใหญ่นะครับทางร้อยเอ็ดสารคาม ไอ้สิมาซื้ออยู่นี่นะครับสิมามาเอาอยู่นี่นะครับเพื่อที่จะไปเล่ขายหรือว่าไปลงร้านลงแผงของเพิ่นนะครับ นี่ นี่ครับเห็นบ่ เจ้านี่ก็มาเอาสามร้อยโลนะครับ ในราคาห้าหกนะครับ สิมีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ขนาดเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับตัวนี้คือราคารับราคาส่งอยู่ที่หกสิบนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมครับ อ่านี่ครับพี่น้อง ตัวนี้จะ ขนาดเหรียญสิบหรือใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับ เป็นตัวคุ้มนะครับส่วนหอมรวมๆแล้วก็ถือว่าใหญ่ ได้นะครับงามสีสวยนะครับตัวนี้ ราคารับราคาส่งอยู่ที่หกสิบนะครับ รับไปพี่น้องว่าต้องไปขายเท่าไหร่ครับถ้ารับไปหกสิบแล้วนะครับนี่คือมัน มันก็ต้องไปเจ็ดสิบห้าแปดสิบเลยนะครับถึงจะได้นะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ขายแบบ เฮาบ่ได้รับไปขายแบบส่งนะครับเฮารับไปขายปลีก บางคนเพิ่นก็ซื้อแค่เครื่องเดียวนะครับบางคนเพิ่นก็ขอแบ่งแค่เครื่องเดียวนะครับเพิ่นบ่ได้เอาทั้งแซงจังซี่นะครับบางคนก็ซื้อจุกหนึ่ง จุกหนึ่งบางที่ก็บ่ถึงโลนะครับบางที่ก็โลหนึ่งบางที่ก็โลกว่านะครับ มันก็เลยต้องเป็นราคานั้นนะครับเพราะว่าค่า ต้นทุนเฮารวมๆหลายอย่างแล้วมันมันสูงนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับเฮาจะมาขาย หกสิบ ทุกมื้อเนี่ยขายหกสิบ หกสิบห้าเพิ่นก็จะว่าแพงนะ <laughs> เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าต้นทุนเฮาไปส่ำใดเนาะ สิบอกเพิ่นเพิ่นก็บ่เชื่อนะครับและที่สำคัญนะครับมันก็สิมีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนนะครับ ที่ เพิ่นไปขายตัดราคากันเองนะครับในราคาที่ถูกลงนะครับมัน บ่าวโทนก็บ่ฮู้สิไปแข่งกับเพิ่นทำไมนะครับในเมื่อแข่งแล้วเฮาบ่ได้อิหยัง ก็ปล่อยให้เพิ่นขายไปนะครับ แต่มื้อใดที่เฮาบ่ได้ไปแข่งกับเพิ่นราคาเพิ่นก็สิดีดอยู่เทิงฟ้านะครับแต่มื้อใดที่เฮาไปแข่งกับเพิ่นปึ๊บราคาเพิ่นก็สิอยู่ในเหวนะครับผมก็บ่เข้าใจนะครับว่าการแข่งขันของพ่อค้าแม่ค้าทำไมต้องแข่งขันฆ่ากันเองประมาณนั้นนะครับอ่ะ นี่ก็เป็นส่วนของหอมแดงกระเทียมนะครับที่เฮา ได้ มา พามาชมในเสาร์นี้นะครับเช้าวันอาทิตย์ ที่สิบสี่นะครับมื้อนี้วันที่สิบสี่ เดือน กันยานะครับพี่น้องสิกลางเดือนแล้วนะครับสิกลางเดือนแล้ว สำหรับเดือนกันยาเนาะแป๊บๆเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหอมปึงนะครับหอมปึงที่ยังบ่มัดนะครับหอมปึงที่ยังบ่มัดหอมที่ ขนมาแบบ เป็นตุ่มเป็นผุ่มเป็นพวงอยู่จังซั่นนะครับ อ่ะนี่สำหรับโซนหอมปึงนะครับ พี่น้องนี่ อ่าอันนี้ขนมาเป็น ตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับสำหรับหอมปึงตัวนี้จะเป็นหอมอินโดนะครับ หัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้จะหัวใหญ่นะครับ หัว ไอ้รุ่นจัมโบ้เลยนะครับ นี่แต่ว่าราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับหอมที่หัวใหญ่ๆนะครับ นี่มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับ ตัวนี้ราคาส่งเนี่ยจะอยู่ที่เกือบหกสิบเลยนะครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะครับ
อันนี้อันนี้เอาไปมัดบ่ได้บ่นี่
ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นหอม เหนือ ราคาจะอยู่ที่ สามสิบกว่านะครับ ตัวนี้แต่ว่าหอมกับหัวตะมุตะมินะครับ
มีทุกไซส์ค่ะ
เนี่ยจะเป็นรุ่นตะมุตะมินะครับ ตัวนี้
ถ่ายแต่ผักเลยจะถ่ายคนเลย
เนี่ย แต่ว่าสีสวยนะครับ ตะมุตะมินะครับ รุ่น อะตอมเวท <laughs> รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะตอมเวทนะครับ นี่ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นหัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ตัวนี้หัวใหญ่เลยนะครับ อื้อหือ เบิ่งครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับนี่ น้ำหนักดีครับ ตัวนี้เอาไปมัดสวยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าจะมีหัวหน่อย แซมปะปน อ่าอ่ะ ผู้ใดสนใจนะครับ ทักหาบ่าวโทนได้นะครับสำหรับ ราคากะจะคอย คุยกันนะครับ ตามหนาร้านเลยนะครับ ราคาตามหนาร้าน ราคาส่ง กะ จังคอยว่ากันนะครับ พี่น้องก็มีนะครับ หอมแบบบ่มัดแบบมัด กระเทียม ไทยกระเทียมจีนนะครับ กระเทียมม่วง กระเทียมแก้วนะครับพริกแห้ง หรือว่าจะเป็นหอมแขกนะครับ เนี่ยหอมแขกนะครับ สอบสีส้มๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็นหอมแขก หัวส้มนะครับ จะมีหอมแขกหัวแดงหอมแขกหัวส้มนะครับ ตัวนี้ก็ มีนะครับอยู่ร้านก็มีขายนะครับนำออกตลาดนัดก็มีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านที่ คอยติดตามนะครับ รับชมรอติดตามต่อไปครับ คลิปจะออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ